การใช้โปรไบโอติกเป็นเกราะคุ้มกันโรคมันเกิดขึ้นได้ยังไงผมบอกเลยว่า นะครับ ถ้าทั้งแบบกินแบบสาดแบบกิน ต้องการให้เข้าไปอยู่ตัวปลาใช่ไหมแบบสาดต้องการให้อยู่ เป็นเกราะภูมิคุ้มกันปลาแบบนี้ เมื่อไรก็ตามที่ นะประชากรของเชื้อโรคประชากรของเชื้อโรคในบ่อมันเปลี่ยนได้ง่ายมากตามสภาพแวดล้อมเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฟ้าครึ้มเดี๋ยวอากาศร้อน จุลชีพเชื้อโรคในน้ำมันเปลี่ยนประชากรด้วยความรวดเร็วดังนั้นคือถ้าเรามีเกราะภูมิคุ้มกันตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ทำให้ปลาเราสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นภายในบ่อที่เปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ นะครับเนี่ยถือว่าเป็นนะต้องใช้ให้เป็นต่อไปนี้ครับ ต้องใช้ให้เป็นเพราะว่าหนึ่งถูกกว่ายาหนึ่งถูกกว่ายา นะครับใช้ให้เป็นจังหวะ มีประโยชน์นะครับเพราะโปรไบโอติกนั้น นะครับ นอกเหนือจากไปครับช่วยป้องกัน เชื้อโรคพวกนี้แล้วยังเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเสริมภูมิคุ้มกันให้ปลาสามารถต่อต้านกับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือสิ่งที่เราได้นอกจากนี้เป็นไงไม่เฉพาะตัวปลาเองน้ำ โปรไบโอติกบางตัวสามารถที่จะ ทำให้เกิดการย่อยสลายอย่างมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งสำคัญมันต้องการอะไร ถ้าใช้จุลินทรีย์ถ้าใช้โปรไบโอติกมันต้องการอะไรครับ มันต้องการอากาศอย่าตกเป็นเด็ดขาดครับอย่าตกเป็นเด็ดขาด นั่นคือมีอากาศพวกนี้ทำงานประสิทธิภาพสูงมากครับ อย่างที่ผมบอกครับนี่คือจุดวิกฤต ตอนไหนต้องทำตอนนี้ครับต้องทำตอนนี้ต้องทำเพราะความเสียหายเกิดขึ้นช่วงนี้ นะครับ การถ่ายน้ำการขนส่งอากาศร้อนติดต่อกันฝนตกฟ้าครึ้มติดต่อกัน สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงรอยต่อฤดูกาลสภาพน้ำหลากพวกนี้น่ากลัวสุดๆสำหรับการเลี้ยงปลาหรือสัตว์น้ำ อย่าปล่อยให้ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นก่อนครับต้องทำก่อนหน้านี้ เกลือวิตามินซีนะโปรไบโอติกต้องให้สม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะโปรไบโอติกถ้ามันตกลงไปแล้วนะครับ ใช้เวลานานครับกว่าจะกลับขึ้นมา ใช้เวลานานกว่าจะกลับขึ้นมานั่นคือประเภทที่เดือนละครั้ง เปลืองตังค์เปล่าๆพวกประเภทที่เดือนละครั้งนะครับผมบอกเลยจ่ายตังค์เสียเปล่าๆเพราะใส่ลงไปมันอยู่ได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไปเพราะตัวอื่นเข้ามาแทน ดูภาพนี้ สำหรับการเลี้ยงปลากระพงในบ่อดินผมบอกเลยว่าจุดวิกฤตตรงไหนครับเริ่มปล่อย จุดวิกฤตเลย หลังจากปล่อยแรกๆสบายค่อนข้างสบายแต่หลังจากนั้นระวังครับถ้าโตขึ้นมาแล้วเพราะ ปลากระพงนะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นมีการอัตราการบริโภคออกซิเจนสูงผมบอกเลยเพราะเมตาบอลิซึมมันสูงเพราะการเผาผลาญ อาหารสารอาหารในร่างกายสูงมากกว่าปลาตัวอื่นนะครับ นี่คือบ่อดินนะถ้าเป็นกระชังล่ะกระชังไทยสิตอนวิกฤตช่วงไหนครับ วิกฤตตั้งแต่ช่วงแรกครับจนถึงช่วงจับเลย นะถ้าเป็นกระชังนะครับลงไปปวดหัวเลย นะเพราะอ่อนไหววันอ่อนไหวเซนซิทีฟพูดง่ายๆ ต่อการนับโดนเล่นงานด้วยสภาพแวดล้อมหรือเชื้อโรคนะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึงรายละเอียดว่าเอ๊ะ สำหรับบ่อดินแล้วปลาบ่อดินสิ่งที่อาจารย์พูดมาให้โปรไบโอติกนะครับให้รักษาความเป็นด่างให้อากาศทำมันยังไง แน่นอนครับ ถ้าจะ ประสบผลสำเร็จในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นะครับอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนพันธุ์ดี นะครับอาหารดีน้ำดีสภาพแวดล้อมดีการจัดการดี นะครับถามว่าจัดการอะไร จัดการอะไรก็จัดการ4อย่างตรงนี้ครับ ตัวนี้จัดการยากที่สุดครับ ตัวนี้จัดการยากที่สุดในบรรดา4ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ครับ ยกให้เขาเลยครับยกให้เขาเลยยาก ผมบอกเลยเพราะเราคุมไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ทำไมครับแต่เราสามารถทำไมแต่เราสามารถลดบรรเทา ให้มันเบาบางลงได้โดยการใช้หลักการ นับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบางอย่าง ใส่เข้าไปครับนี่คือการจัดการจัดการอะไรจัดการสิ่งนี้ครับพันธุ์ดีสภาพแวดล้อมอาหารดีน้ำดีพวกนี้ นะครับ แต่น้ำดีแล้วสิ่งหนึ่งที่คนมองข้ามคืออะไรครับดิน ดินครับ เพราะอะไรครับครูบาอาจารย์ผมสอนผมมา ประมงสอนมาสอนว่ายังไงครับเลี้ยงปลาต้องเลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำต้อง เลี้ยงดินเพราะดินกับน้ำคือสิ่งเดียวกันแต่เกษตรกรเป็นไงครับโอ้ยอาจารย์ต้องมาพูดหรอกดินก็ดินน้ำก็น้ำปลามันอยู่อาศัยในดินได้ไง ไม่ถูกเลยครับดินเป็นยังไงน้ำเป็นอย่างนั้นพูดง่ายๆดินเป็นยังไงน้ำเป็นอย่างนั้น นะครับต่อไปอาหารดีแล้วผมมั่นใจครับยกเว้นบางบริษัทนะระวังดีๆอาหารชักสูตรนะเข้าใจไหมว่าอาหารชักสูตรไหมให้เรารอบแรกดีๆรอบต่อไปดึงตัวป่นออกแบบนี้เราเลี้ยงปลาไม่โต อาหารผมมั่นใจว่าบริษัทอาหารดีพรีเมียม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังทำไม่ดีคือการให้อาหารครับ จากพวกเราเอง จากพวกเราเอง นะครับคุมอาหารนะคุมอาหารให้เป็นครับเพราะอะไรเมื่อไหร่สมมุติว่า ผมบอกเลยว่าเราสามารถบีบอาหารได้15 ถึง 20% นั่นหมายความว่าไงปกติลงทุนไป 700,000 หายไป 20% หมายความว่าอะไร เหลือ 500,000 นะครับอีก 200,000 ไปไหนอยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋าครับ คิดง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ต่อไปพันธุ์ดีการจัดการลูกพันธุ์ต้องดีบ่ออนุบาลต้องดีนะครับนะต่อไปสำหรับปลากระพงนี่เป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆสำหรับผม เพราะเรายังไม่มี นะครับโชคดีหน่อยพี่เคเริ่ม นะครับขยับตัวนานแล้วล่ะ นะครับมีสต็อกพ่อแม่พันธุ์จากต่างประเทศก็เป็นความหวังหนึ่ง นะครับกรมประมงเองโดยเฉพาะสงขลาเริ่มมีการปรับปรุงพันธุ์นั่นคือความหวังสำหรับผมครับสำหรับปลากระพง นะครับให้มั่นใจว่าเราจะไม่น้อยกว่าปลานิล นะครับหรือกุ้งขาว นะครับซึ่งเขาเข้มแข็งมากตรงนั้นแต่ปลากระพงเราเป็นครับโอ้ยอาศัยตามธรรมชาติจับมาจากธรรมชาติตรงนั้นไม่รู้ว่าอะไรมาอะไรผสมกันนะครับ ต่อไปคือสภาพแวดล้อมทั้งคุมได้และคุมไม่ได้นะครับ คราวนี้ สิ่งแรกกลับมาคุยกันก็คือในส่วนของ ความหนาแน่น นะครับ ทำความเข้าใจกับพวกเราหน่อยเพราะ ขัดใจใช่ไหมขัดใจพวกเรา นะเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกครับมีอย่างสองอย่างโลภมากกับปล่อยเผื่อตาย นะครับระยะยาวเสร็จหมดครับคนไหนปล่อยเผื่อตายก็ได้ตายสมใจเป็นแบบนี้ ผมพูดนิดนึงครับว่า นะครับความหนาแน่นทุกคนทราบแล้วว่า ปล่อยแน่นๆเพราะเราอยากได้ปลาเยอะ ถามว่าทำตามหลักวิชาการทำได้ไหมปล่อยแน่นได้แต่เป็นครับต้องจัดการ มากขึ้นครับเหนื่อยมากขึ้นครับต้องเหนื่อยมากขึ้น หมดแล้วเว้ยจัน สมัยก่อน 2-3 ปีแรกไม่ต้องเห็นทำอะไรมากเลย แต่ตอนนี้เป็นไง ยากแล้วครับตอนนี้ผมบอกเลย เพราะอะไรบุญเก่าหมด นะพูดง่ายๆเลยนะครับและโดยเฉพาะยิ่งมาดูภาพนี้ครับคนไหนอยากดูว่าคนไหนอยากรู้ว่าทำไมปล่อยแน่นๆแล้วมันขออนุญาตใช้คำสุภาพนะชิบหายเร็วเพราะอะไรครับ ดูครับตรงนี้คนไหนที่ปล่อยสัตว์น้ำที่หนาแน่นสิ่งที่ตามมาเราต้องทำอะไรครับปล่อยแน่นต้อง ให้อาหารเยอะใช่ไหมครับให้อาหารเยอะแล้วไปไหนไม่ไปไหนครับเกิดเป็นของเสียสิ่งขับถ่าย ในรูปของสารอินทรีย์สารอินทรีย์มันไปไหนครับมันไม่ไปไหนอยู่ในบ่อใช่ไหม ส่งผลทำอะไร ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำผมบอกเลยไงก่อนปลาจะป่วยอะไรเปลี่ยนก่อน น้ำเปลี่ยนก่อนทั้งนั้นครับน้ำเปลี่ยนก่อนทั้งนั้น มันส่งผลอะไรเคมีชีวฟิสิกส์กายภาพเปลี่ยนน้อยไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเปลี่ยนนานๆคนใช้บ่อนานแล้ว 3-4 ปีเลี้ยงปลาที่ต่อกันไม่เคยทำอะไรเปครับโอ้โหไอ้พวกนี้แกว่ง ส่งผลทำให้อะไรครับแกว่งบ่อยๆเครียด เฮ้ยอาจารย์ปลาเครียดด้วยเหรอ เครียดเป็นเหมือนกัน บอกไว้เลยคนเราเครียดเวลาเป็นไง มือไก่หน้าผาก นะบางคนเท้าไก่หน้าผากหนึ่ง นะเครียดหนัก นะ ปลาป่วยไหมปลาเครียดไหมเครียดเป็น นะเครียดแล้วเป็นไงยังไม่ป่วยนะเครียดแล้วเป็นครับอ่อนแอ เชื้อโรคที่เคยอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันมาก่อน ไม่เป็นเพื่อนแล้วครับคราวนี้ ลุมเล่นงานครับเพราะเชื้อโรคเต็มบ่อไปหมดสุดท้ายเป็นไงครับอ่อนแอเกิดโรคง่ายเข้าใจยังครับว่าคนที่ปล่อยหนักๆปล่อยแน่นๆมีโอกาสสวิงสูง เพราะอะไรครับมันทำให้น้ำคุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงในช่วงกว้าง มีโอกาสตายมากกว่าและโดยเฉพาะยิ่งครับไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามีตัวนี้เข้ามาช่วยนะอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศร้อนติดต่อกันฝนตกติดต่อกันฟ้าครึ้มติดต่อกันรายวันเปลี่ยนถ่ายน้ำ2 เท่าผมบอกเลย2 เท่า2 เท่าความเสียหายจะเกิดขึ้นรุนแรง2 เท่า นะ2 เท่า เลี้ยงไปทำไมปลาไม่โตเพราะระบบเผาผลาญย่อยอาหารไม่ดีนะครับการเจริญเติบโตก็ต่ำลงใช่ไหมครับระบบสืบพันธุ์ไม่ดีนะครับภูมิคุ้มกันโรคต่ำนั่นคือพวกที่ปล่อยแน่นๆมักจะอ่อนไหวอ่อนแอเพราะตัวนี้ทำงานได้น้อยลง ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้น้อยลง มาดูครับ หลายๆคนอาจจะยิ้มเห็นภาพนี้ ปล่อยเท่าไหร่อัตรา 5,000 ตัวต่อไร่ 4,000 ตัว 3,000 ตัว 2,000 ตัว ถ้าไม่ทำอะไรเป็นครับเอาเลยตอนแรกๆดูดีมากครับโอ้โหสุดๆเลยลูกสุดๆรอบนี้เข้าวินแน่นอน เลี้ยงไปเป็นครับเฮ้ยหายไปไหนวะ เริ่มแล้วครับคราวนี้แล้วเจอหนักๆไปกองอยู่แถวนี้ บางคนไม่เหลือครับบางคนไม่เหลือ แต่ผิดกับคนที่ปล่อยอย่างนี้ครับ ผมกำลังบอกอะไรเราไปเจอกันตรงนี้ครับไปเจอกันตรงนี้หมายความว่าอะไรผมบอกเลยว่ากำลังผลิตดินบ้านเรานะไร่หนึ่งได้ตันหนึ่งต่อไร่พอใจซะ ไร่หนึ่งนะได้1 ตันพอใจซะครับ ถ้าอยากได้หลายตันกว่านั้นเป็นไงครับต้องเพิ่มขยัน ต้อง อาศัยการจัดการมากขึ้น2 เท่าผมบอกไว้เลย นะเป็นแบบนี้นะสามารถทำได้ไหม 5,000 ตัวต่อไร่ได้แต่ช่วงแรกๆคุณเข้าวินเสมอช่วงแรกเข้าวินเสมอแต่ช่วงหลังๆขอบ3ขอบ4เป็นต้นไปรับรองครับหาวินไม่เจอ นับตายอย่างเดียว ต่อไปการจัดการอาหารครับการจัดการอาหาร การจัดการอาหารอาศัยใครผมบอกเลยว่า อาศัย2ส่วน คนผลิตอาหาร 50% คนใช้พวกเราอีก 50% คนผลิตอาหารต้องทำไหมวัตถุดิบต้องดี สูตรอาหารต้องดี สำคัญขนส่งต้องดี ฝรั่งเขาละเอียดอ่อนมากครับ ขนส่งมาร้อนๆ โภชนะหายไปหมดแล้วครับโดนแดดโภชนะหายไปหมดแล้วเกษตรกรต้องทำอะไรบ้างครับจดบันทึกเป็นไหม บันทึกการให้อาหารเป็นไหม นะครับจดข้อมูล สภาพ การเปลี่ยนแปลงของสภาพบ่อเป็นไหมและอีก 10% ครับคืออะไรครับจัดเก็บให้ดีๆจัดเก็บดีๆฝรั่งเขามองละเอียดมากนะครับนี่ครับการใช้อาหารจะเกิดประสิทธิภาพต้องอาศัย1ผู้ผลิตต้องดี2คนใช้ต้องเยี่ยม ที่ผ่านมา นี่ครับมือหนึ่งของโลกนะมาทดสอบมาทดลองในบ้านเราให้เกษตรกร1,000 คนให้อาหารเกรดพรีเมียมเลยนะสุดยอดครับสุดยอดเกรดอาหารมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แบบไหนครับจะต้องมีแย่สุดใช่ไหม แย่สุดเท่าไหร่นี่ FCR 2.4 2.6 ผมไม่ถามว่าอุ้ยอาจารย์เก็บข้อมูลถูกหรือเปล่า FCR 2 FCR 2 2.4 2.6 พวกนี้ ไม่ใช่ ลูกน้องขโมยอาหารไปขายเหรอผมบอก นะครับเขาว่าเป็นจริงๆเป็นจริงๆแล้วพวกหนึ่งจะต้องอยู่ตรงกลางๆใช่ไหม สวยๆ FCR สวยๆอีกพวกหนึ่งสุดยอดเลยครับต้องมีทำได้ไหมทำได้ครับเข้าใกล้หนึ่งทำได้ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ภาพนี้บอกอะไรครับภาพนี้บอกอะไร บอกว่า นับต่อให้เอาอาหารพรีเมียมมาให้ ผลผลิตจะแตกต่างกันเพราะอะไรครับเพราะ2อย่าง1การจัดการไม่เท่ากัน2สภาพแวดล้อมไม่เท่ากันจบเลยครับ2อันนี้ และส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับข้อหนึ่งก็คือการจัดการของเกษตรกรไม่เท่ากัน นะครับวิธีการคนที่ชาญฉลาดจะต้องเป็นครับคนส่วนใหญ่นะครับถ้าให้อาหารเป็นจะต้องมาอยู่แถวๆนี้เยอะ จะต้องให้ อาหารเป็น FCR จะได้ต่ำๆนี่เป็นแบบนี้ แนวทางการให้อาหารผมไม่ยากไม่ซับซ้อนผมบอกเลยว่าให้อาหารตามอายุสัตว์น้ำเราพวกเราทำไปแล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่สัตว์น้ำป่วย สัตว์น้ำป่วยนะ คุมอาหารนะครับ คุมอีกช่วงหนึ่งตอนไหนครับช่วงสภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนถ่ายน้ำร้อนจัดฝนตกติดต่อกันฟ้าครึ้มติดต่อกันช่วงฤดูหนาวคุมอาหารซะครับ คุมอาหารเพราะอะไรครับถ้าไม่คุมอาหารอาหารส่วนใหญ่จะละลายไปกับน้ำ จะละลายไปกับน้ำ ประโยชน์ในการคุมอาหาร โอ้โหมากมายมหาศาลครับมากมายมหาศาลสิ่งแรกคืออะไรใครได้ประโยชน์คนเลี้ยงเองครับเพราะอะไรเงินอยู่ในกระเป๋ามากขึ้นอันดับแรกผมบอกไว้ก่อน นะครับอันที่สองคือไม่ซ้ำเติมบ่อครับไม่ซ้ำเติมบ่อ สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเป็นเทคนิคของผมวัดอุณหภูมิคุมอาหาร ผมบอกแล้วไงปลากินอาหารดีช่วงไหนครับ28ถึง30ต่ำกว่า25ลดให้อาหาร เพราะมันไม่กินแต่หลังจากนั้น 3-4 วันมันจะกลับมากินใหม่แต่กินต่อให้หน้าหนาวนะครับยังไงมันก็กินจุเหมือนเดิมไม่ได้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน อย่าไปโทษพันธุ์ปลาอย่าไปโทษอาหารโทษตัวเองเราเอง ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นไงครับเข้าใกล้32วิธีการทำยังไงครับวิธีการวัดอุณหภูมิคุมอาหารวัดอุณหภูมิตรงไหนน้ำก็ได้อากาศก็ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิอากาศ38องศานะ น้ำจะเข้าใกล้32องศาปลาจะกินอาหารหนักกว่าเดิม เทคนิคนี้เลยใช้เทอร์โมมิเตอร์นี่แหละครับแขวนไว้ในที่ร่มนะไม่ต้องตากแดดครับอุณหภูมิอากาศ38น้ำ32ปลาจะกินอาหารหนักกว่าปกติถ้าเข้า39นะ38 39 40อุณหภูมิ33องศาปลาจะกินอาหารหนักที่สุดเลย หนักที่สุดแล้วพวกเราจะเสียหายหนักที่สุดเช่นเดียวกัน นะครับ นี่ครับบอกแล้วไง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของปลาอยู่2ก้อนใหญ่ๆคืออะไรครับอุณหภูมิและ ออกซิเจนครับ ผูกติดกันแน่นเลยถ้าอยากโตดีต้องได้ออกซิเจนดี อุณหภูมิให้มันแกว่งไปแต่ออกซิเจนต้องได้ นะครับ ผมไปวัดมานะครับ เห็นชัดเจนเลยว่า นะครับนี่คือการกินอาหารของปลาปลาจะกินอาหารดีช่วงนี้32 33 34กินเยอะมากเลยครับแต่35ไม่เอาแล้ว นะเพราะมันร้อนเกินไป นะครับมันกินประเภทนี้แต่เกษตรกรไทยส่วนใหญ่เป็นไงครับให้อาหารแบบนี้ แบบไหนครับทุกคนให้แบบไหนให้แบบเผื่อไว้ก่อนกลัวปลาไม่โต หารู้ไหมว่าส่วนต่างตรงนี้เท่าไหร่ครับ 15-20% ที่เสียไปไปดูครับ คำพูดผมถูกไหมไปดูครับตามขอบบ่อตามพงหญ้ามีแต่อาหารลอยเต็มไปหมดเลย จมบางทีให้เกินไปนะให้ช่วงจังหวะที่ไม่เหมาะสมปลากินเข้าไปครับคายออกมา โดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นแบบนี้ครับสูญเสียไปตรงนี้ 15-20% นั่นคือ 200,000 กว่าบาทนะถ้าต้องทุนล้านหนึ่ง ไปอยู่ตรงนั้นนะครับเสียหายเลยนะ นอกจากนี้ฝากไว้ในฤดูฝนฤดูร้อนครับฤดูร้อน น่านะครับจะต้องทำอะไรบางอย่างโดยเฉพาะยิ่งเพราะอะไรครับเพราะ หน้าร้อนจุลชีพสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเมตาบอลิซึมสูงอัตราการใช้ออกซิเจนสูงผิดปกติ ใครใช้เยอะที่สุดครับทราบไหมครับในบ่อเลี้ยงแพลงก์ตอนใช้เยอะที่สุดไม่ใช่ปลาเลยไม่ใช่ปลา แพลงก์ตอนใช้เยอะที่สุดจุลชีพในน้ำใช้เยอะที่สุด เพราะมันร้อนเมื่อไหร่ มันย่อยสลายมากมายมหาศาลออกซิเจนจะหายไปและที่สำคัญหน้าร้อนเป็นครับออกซิเจนในอากาศแพร่ลงได้น้อย นั่นคือไปวัดเลยว่าออกซิเจนในน้ำจะน้อยกว่าปกติในหน้าร้อน ต่ำ นะครับ นั่นคือผมให้กล้าช่วงกว้างไว้ว่าอุณหภูมิจะต้องอยู่ 28-30 ถ้าต่ำกว่านี้จัดการซะครับคุมอาหารนั่นเองครับคือการคุมอาหาร ต่อไปคือการควบคุมคุณภาพน้ำที่สำคัญผมขอไม่กี่ตัว คุณภาพน้ำมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับเคมีเยอะที่สุดเต็มไปหมดแต่ผมขอไม่กี่ตัวขอตัวไหนบ้างครับ ผมขอตัวนี้ครับ ตัวแรกที่เราจะให้ดูก็คือตัวนี้คุมได้ไหม อุณหภูมิ คุมได้ไหมครับ คุมไม่ได้ครับคุมไม่ได้แต่ต้องจัดการช่วยแต่ตัวที่อยากได้คือตัวนี้ครับออกซิเจนความเป็นด่าง ออกซิเจนความเป็นด่างเพราะอะไรครับถ้าสองตัวนี้เปลี่ยนระบบรวนทั้งระบบเลยในบ่อ กุ้งล่องปลาล่องปลา นับพะงาบพะงาบทำไมนี้เพราะมันเป็นผลมาจากการผิดปกติตรงนี้ที่สำคัญ ผมดีใจที่เกษตรกรคนเลี้ยงปลากระพง เก่งเรื่องการใช้การให้อากาศแต่บางคนขี้เหนียว บางคนขี้เหนียว เพราะอะไรครับการให้อากาศดียังไงดูครับป้องกันการขาดออกซิเจนในภาวะวิกฤตที่สำคัญครับหน้าร้อน มันแยกชั้นนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีความเค็ม 2-3 แต้มขึ้นไปลงไปดูเลยครับข้างล่าง เย็นข้างบน ร้อนเป็นแบบนี้หลายๆวันปลาติดนะครับติดต่อกันปลาป่วยแน่นอน การที่ให้อากาศเป็นครับจะทำให้มวลน้ำเคลื่อนที่เข้าหากันเป็นเนื้อเดียวกันครับสุขภาพปลาดีมาก อันที่สองครับการเจริญเติบโตเพราะอะไรครับทำไมโตดีทำไมโตดี เพราะเอาออกซิเจนไปเผาผลาญสิ่งที่กินเข้าไปผมบอกเลยว่าถ้าออกซิเจนไม่พอจ้างให้มันก็ไม่กินครับ ถ้า DO ต่ำๆ1 2แบบนี้มันไม่กินเลยนะครับนะเพราะอะไรครับทราบไหมมันฉลาดมากถ้ามันกินมันตายแน่นอน เพราะกินเข้าไปแล้วมันไม่เผาผลาญครับ นั่นคือทำไมออกซิเจนต่ำปลาไม่กินอาหารเพราะสาเหตุนี้ครับ อันต่อไปคือเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงของจริงครับฟาร์มไหนจะให้ออกซิเจนสม่ำเสมอไปดูครับปลาสุขภาพแข็งแรงจะตาย นะครับและสำคัญผมต้องการเท่าไหร่ ผมต้องการมากกว่า3มิลลิกรัมต่อลิตรคนไหนฉลาดฉลาด ให้ออกซิเจนเป็นช่วงๆครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงไหนครับช่วงอาหารมื้อเช้ามื้อแรก เพราะ DO ในช่วงเช้าต่ำเปิดให้อากาศตั้งแต่ตอนแรกไว้เลย หลังจากนั้นกินอาหารอิ่มต่อเนื่อง2ชั่วโมงปิดครับเพราะแดดมาแล้ว สุดยอดเพราะมันจะเอาออกซิเจนไปเผาผลาญ สารอาหารที่มันกินเข้าไป ให้แบบไหนก็ได้นะผมไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ ภาพไหน หรือภาพแบบนี้ใช่ไหมครับหรือภาพแบบนี้ นะครับนี่ตายเท่าไหร่ผมบอกไว้ก่อน นะครับ ปลานิลเมื่อกี้นี่48 ตัน ข้ามคืน นะ48 ตันข้ามคืน ตอนนี้ บางฟาร์มบ่อเลี้ยงหรือกระชังโดยเฉพาะทะเลสาบสงขลานะคนเลี้ยงปลากระพงนะทุกปีครับ ดอนพฤษภามิถุนาไปฟังข่าวได้เลยรอฟังข่าวได้เลยทุกปี นับดีลงแบบนี้ต่ำแบบนี้ถามว่าออกซิเจนสำคัญยังไง พิสูจน์ง่ายๆครับทำยังไงครับนี่ drop ออกซิเจนลง นี่ให้ออกซิเจนนะนี่ออกซิเจนประมาณ 5-6 นะเหมาะสมนะ ถ้า drop ออกซิเจนลงเกิดอะไรขึ้นครับไปวัดเลือดครับกลูโคสในเลือดสูงขึ้น หมายความว่าไงนี่กลูโคสสูงขึ้นปี๊ดเลยหมายความว่าไงมันเอาพลังงานสำรองมาใช้เกลี้ยงเลย พลังงานสำรองไปใช้เกลี้ยงหมดแล้วเป็นไงไม่มีพลังงานไปใช้ในการเจริญเติบโตไปต่อต้านเชื้อโรคหมด อ่อนแอครับนี่ชัดเจนครับและที่สำคัญง่ายๆเลยเอาปลาที่ขาดออกซิเจนนะ ใส่เชื้อโรคเข้าไปอะไรตายก่อนพวกที่ตายก่อนคือพวกที่ได้รับออกซิเจนต่ำๆบอกไว้เลยครับนั่นคือส่งผลแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งไอ้โรค strep ที่เกิดเรื้อรังฝีนะครับนะ คนไหนที่ให้ออกซิเจนสม่ำเสมอไม่มีโอกาส หรือมีโอกาสเกิด โรค strep ที่มีฝีข้างในตัวน้อยมากครับ clear cut เลย clear cut เลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ พวกไหนที่ได้รับออกซิเจนต่ำๆมีโอกาสตายสูงจากเชื้อโรคต่อให้ไม่ขาดออกซิเจนตายแต่ตายด้วยเชื้อโรคเพราะอะไรครับ พวกที่ขาดออกซิเจนจะเอากลูโคสในร่างกายมาใช้เสมอๆไม่เก็บสำรองไว้ หมดพลังงานสำรองหมด นะครับ ตัวต่อไปคือด่าง ความเป็นด่าง ผมขอ2ตัวใช่ไหม คุณภาพน้ำผมขอออกซิเจนต้องได้ด่างต้องได้ถามว่าด่าง คนเลี้ยงกุ้งรู้จักดี คนเลี้ยงกุ้ง คือ alkaline นั่นเองครับคือ alkaline นั่นเอง ประโยชน์ยังไงครับประโยชน์อันแรกครับประโยชน์อันแรกสำหรับ alkaline ก็คือ ป้องกันการเปลี่ยนแปลง pH ของน้ำ บ่อไหนไม่มี alkaline เป็นครับบ่อนั้น pH ตอนเช้า 6 ตอนบ่าย 9 หรือ 10 แกว่งใช่ไหมแกว่งสูงบ่อไหนถ้า pH ดีตอนเช้า 7 ตอนบ่าย 8 8 แบบนี้ปลาสุขภาพดีมากครับ และการที่ pH อยู่กลางๆเป็นครับ สารพิษบางตัวเล่นงานปลาไม่ได้ อย่างเช่นแอมโมเนียไนไตรท์จบไปเลยครับไม่ต้องพูดถึงต่อให้มีเยอะเท่าไหร่เล่นงานปลาไม่ได้ นี่คือข้อแรกข้อดี ข้อที่2ครับ สำคัญอย่างยิ่งครับผมตอบคำถามเลยว่าทำไมบ่อที่มีรักษา alkaline ดีๆแพลงก์ตอนไม่ drop สีน้ำไม่ตาย สีน้ำไม่ล้มเพราะมี alkaline อยู่ครับ alkaline อยู่มันทำยังไง มันไปช่วย ช่วยอะไรเป็นอาหารสำรองของไฟโตแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนพืช บอกง่ายๆพูดง่ายๆอย่างนี้ละ ฟาร์มไหนไม่มีเป็นไงครับฟาร์มไหนไม่มีอะไรวันแรกนี่อาหารเกลี้ยง ถ้ายังฝนตกฟ้าครึ้มอยู่ วันต่อไปอึดอัดแล้ว วันที่3ถ้าแสงแดดยังไม่มานะ พวกนี้ตายนั่นคือเกิดการสีน้ำล้มสีน้ำเปลี่ยนสีน้ำ drop นั่นเองครับ ตอนครึ้มๆตายยังไม่ตายนะใช่ไหมแต่พอแดดจะมาแล้วเป็นไงนั่นแหละครับขาวโพลนตายเพราะอะไรมันขาดออกซิเจนเพราะอะไรแพลงก์ตอนตาย ตัวให้ออกซิเจนก็ไม่มีเพราะตัวให้ออกซิเจนคือใครแพลงก์ตอนใช่ไหมเป็นตัวให้ออกซิเจน และสำคัญเป็นไงถ้ามันตายไปแล้วเป็นไงมันกลายเป็นมวลของเสียมหาศาลอยู่ในบ่อเกิดอะไรขึ้นเน่า การที่เน่าเสียหมายความว่าไงครับต้องใช้ออกซิเจนมากมายมหาศาลมาใช้ในการย่อยสลายน้ำจึงขาดออกซิเจนแบบเฉียบพลันจึงเกิดปรากฏการณ์ปลาน็อกน้ำจำไว้ครับ นั่นคือรักษาอะไรป้องกันแพลงก์ตอน คุณให้อากาศพวกเราให้อากาศเรารักษาปลาไม่รักษาแพลงก์ตอนครับ อันที่3ภาพนี้ประทับใจมากไปชั่งเก็บตัวอย่างได้เลยครับว่าคนไหนถ้ามีนับรักษาด่างให้ดีๆเสมอน้ำหนักปลาจะหนักกว่าปกติ น้ำหนักปลาจะหนักกว่าปกติ เดี๋ยวเชื่อเลย นะไปดูตรงนี้ครับบ่อแรก 80 ถึง 20 pH ตอนเช้า 7 ตอนบ่าย 8 ปลาสุขภาพดีมากครับ แต่ฟาร์มไหนยังไม่มี โดยเฉพาะฝนตกฟ้าครึ้มนะครับนะ อัลคาไลน์หายไปด้วยความรวดเร็ว เพราะอะไรครับ แพลงก์ตอนมันดึงอัลคาไลน์ไปใช้ และเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งปลาตัวโตเท่าไหร่อัลคาไลน์ยิ่งจำเป็นมากเท่านั้น นะครับยิ่งปลาตัวโตเท่าไหร่เพราะอะไร มันเอาไปใช้นะมันดึงเอาไปใช้โดยตรงเลยตอนแรกมันไม่ใช้เท่าไหร่ แต่ถ้ามันโตขึ้นเมื่อไหร่เพราะอะไรครับมันเอาอัลคาไลน์ไปสร้างเกล็ด ไปสร้างกระดูกนั่นคือปลาที่มีอัลคาไลน์เหมาะสมทำไมน้ำหนักก็หนักมากกว่าปกติเพราะอะไรครับกระดูกแน่นมวลกระดูกแน่นมวลเนื้อแน่นนั่นเองครับ และสำคัญไอ้พวกปรสิตภายนอกที่เล่นงานปลานะเล่นงานมันได้ยากเพราะผิวหนังเกล็ดแข็งแรงมากครับ